สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พระ
มาเล่นๆเด้อมื้อนี้
มาเล่นๆได้ครับพี่น้องนี่
เบิ่งเบิ่งการแต่งตัวโลด
โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วนี่
เบิ่งการแต่งตัวโลดมาเล่นๆ
อืม เอาเก็บเลยอย่าอย่าทอก เบิ่งพี่น้องพี่ อืม พุ่นทางหลังอีกก็แม่น โอ้หา
อันนี้เห็ดผึ้งเด้อจ้ะ
เห็ดเผิงเนาะ
ผึ้งอี
นี่โอ้เอาทางหลังก่อนทางหลัง โอ้พี่น้องพี่พี่พี่น้อง อืมสามแต้มครับพี่น้อง ป้ามือนี้มาลุ้นน้ำกันเด้อครับมาไกลในจังหน่อยอืม
มาเล่นซื่อๆ
เห็ดเผิงเหลืองบ่หรือเห็ดเผิงเขาเนาะ เอาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ เอา อืมพี่น้อง เห็นอีกแล้ว ยายตอกเพิ่นพ่อหมูอีกแล้ว อันนี้เห็ดเผิงเนี่ยครับพี่น้องเห็ดเผิงเขาบ่เฮ้ย แม่นบ่ตัดขาเลยครับนี่ อืม พี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับ สองคนโอ้เห็ดเผิงยังไง ขาดำๆเนาะครับ เอาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ เบิ่งดีๆเลยครับพี่น้อง ไปเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ แดดออกแล้วครับ อืมงามๆครับ พี่ๆยางอ้อมกระต้าบัดนี้ อืม อ่ะพี่ตั้งพี่เลยบัดนี้ อ้อมกกใหม่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผึ่งมากครับ ผึ่งมากครับยายตอก อืม อันนี้เห็ดยังไงน้ำหมากบ่
เฮ็ดน้ำหมาก
เห็ดแดงน้ำหมาก แกงแซ่บครับแต่ว่าเห็ดกอจะแข็งโอ้งามๆครับเอ้า พี่น้องคลิปนี้รุ่นน้ำกันครับ นี่กับป้าหาเห็ดครับพี่น้อง สองคนครับ อันนี้ก็เห็ดเพิงครับพี่น้อง โอ้แมนแมนแมนเห็ดเพิงเขาเนาะ เห็ดนี่แหละเห็ดแดงก็เอาครับ นี่แหละครับแกงแซ่บครับ ผู้เฒ่ามักคือหยังนี่ครับนี่ เอางามๆครับ เก็บอยู่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ่ายคลิป กลางคลิปสิบอกพิกัดครับพี่น้องแล้วก็ ถ่ายคลิปสิสรุปให้เบิ่งครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศกับฝนตกครับที่นี่ ฝนตกก็บ่ได้เอาผ้ายางมาครับพี่น้อง ก็มาสนุกผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ ของเราก็มีเท่านี้เนาะครับโอ้ฮ้อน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 ครับ อยากกระยุ่งกะ เข้าป่าเข้าดงกะ นี่เด้อครับ อยากกระยุ่ง บ่าวไทญ้อสีเอาแบบแบบนี้ครับเข้าป่าเข้าดงมันจึงได้ดนครับ หาเห็ดก็สิมีได้แน่บ่ได้แน่เนาะครับ ก็ได้พอปนอยู่ครับมื้อนี้ เฮากันี่ครับแต่เห็นบ่เห็นเนาะพี่น้อง นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ถึงสิได้แน่บ่ได้แน่ก็ขอบคุณ ผู้ที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณกำลังใจ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ